แผนการสถานสวงลวงโลกหลอกล้อนย้อนโยกย้ายใจ ไหล เลย เอ็งสร้างเรื่องเศร้า พาหนุ่มเข้าหาตอนกลางคืนหลอกข้าแหกตาคนอื่นเอ็งสุขในคืนหลอกลวง
ท่านนายกสวัสดีครับ นายกคนปัจจุบันไม่ดีตรงไหนบ้างครับ
ดีครับดีครับผม
คุณเป็นคนขับรถบัสเหรอโอ้โหตายแล้วงี้สาวโรงงานไม่ติดกันแย่เลยเหรอเฮ้ยหล่อเนี่ย
ครับผม
หน้าตาดีนะ
หล่อนะเนี่ย
ถ้าได้แชมป์พี่ให้กางเกงยีนเลย
เอ้ย จะเป็นแฟนคลับพี่บ่าววีด้วยใช่ไหม
แต่ว่า โอ้โหตลอดครับผม
ตลอดซื้อเสื้อซื้อกางเกงอะไรเขาไหม
ไม่ต้องซื้อ
เพราะเดี๋ยววันนี้จะได้ฟรี
ทำไมล่ะ
ใช่ใช่ ยังไงต้องได้
ยังไงต้องได้นี่
ดูป่ะเขาก่อนเข้ามาประกวดเป็นไงเขาร้องเหมือนไหม
ผมเหมือนกว่าครับผมเหมือนกว่าครับ
นะ
ลูกผู้ชายอกตั้งสี่ศอกจะขอบอกให้รู้ตรงนี้ว่ายังรักยังรักยังรักเธอคิดถึงทุกวินาที
ผมใฝ่ฝันว่าจะมากิ๊กดูสักวันหนึ่งนะครับ
จริงป่ะ
ครับแต่เอาโอกาสจังหวะที่ว่าผมนี่ต้องทำงานต่อสู้หลายๆอย่าง
อ๋อ
ชีวิตในเมืองกรุงนี่มันลำบากครับ
ทำไมอ่ะ
คำคืนเหน็บหนาวเล่าจับหัวใจ รู้มั้งไหมคนห่างไกลหัวใจออกอาการคิดถึงเธอ